สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูลาบหมูค่ะ ลาบหมูใส่ไส้อ่อนแล้วก็ใส่ตับเนาะค่ะเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ กินกับข้าวสวยค่ะ มาเด้อค่ะ อันนี้
ไม่แซ่บครับ
เฮ็ดเองเด้อค่ะ
เองบ่ได้ซื้อ
<laughs> ซื้อหมูมาเฮ็ดเอง ผักยกสวนมาเลย
แล้วไปผักชี
อืมผักแพรว
หอม
หอมยังหอมแน่บ่
ครับ
กินได้เบิดเลย เพราะว่าแม่เด็ดเอาแต่หยอดมันมา
อืม งานกรอบ งานเบิด แตง
หอม
หอม
อืม ลาบหมูกับข้าวสวย
ลืมเห็ด อืม
มันบ่คักบ่ มะเขือ ว่ามันแก่หรอบ่น้อยใหญ่ปะเนี่ย
แก่บ่
อืม บ่ได้แล้ว มันโดนแล้ว ดำ อยู่ในตู้เย็นโดนแล้ว
นี่ตัวนี้
มันซ้ำ
ตัวนี้เป็นอ่อน
คือกันบ่
ดำปื้อ
<laughs>
อร่อยใช่ไหม
อืม มันต้องกลับมัน
มะเขือไปกินแล้ว <laughs> กินแต่บักแตงเลยแล้ว
แซ่บบ่เค็ม
ครับครับ ใส่หมู
ไส้หมูตับหมู ตับหมูกับหวานหวานเนาะ
ครับ ไข่หมูบนเหนียวครับ นุ่ม
อืม
อืม
หิวข้าวพร้อมเด้
ครับ
<laughs> กลมใส่เลย เมนูลาบมันกินกับผักหลายๆ
อืมแซ่บ
อืม
เพิ่มกัน
ส่วนเอาเด้อมันสิบ่เบิด
ครับ
ถึกใจเลยแม่นบ่
ครับ ครับเน้นๆ ถูกใจสิ่งนี้
เอาล่างน้ำตาลบ่กุยบ่ข้าวเลยค่ะ ตับหมูใส่หมู
อืมคอห่อง
เด็ดเอาแต่หยอดมันมาแล้วค่ะกินได้เบิดเลย
ผักบุ้งวะแม่ หัวหยัง
ผักแพรว
อ๋อผักแพรว กินเบิดแล้วเหรอแม่ อืมผักชีหมดยังไง
ต้องไปหากัน อืม
แซ่บหลาย
แบบแล้วก็กินไม่ได้
วันนี้รู้สึกว่ากับผักเป็นพิเศษ
เมนูลาบถูกใจเลยมากับผัก
ครับ อ่าบ่ได้บอกอ๋อนี่เดี๋ยว
อิหยัง ให้แน่บ่
แล้วเนี่ย
ผักงอกงาบ อืมมันเผาเลยบุ มันเหนียว
บ่
อืม
แม่แล้วไหนมันเนี่ยแกมาจากไหน
เฮ้ยแหน่ซื้อ
อืม
เอามาปลูกกับไก่จิก
บอกแบบ เอาปลูกแล้วก็กิน
อืมอืมอหย่างกัดเนาะ
หมอเขาสูงครับ เขาซึกปาก
อ่า กินน้ำรองคอกันค่ะ
เตียน้ำลิง
อืม
แม่สิเบิดแล้ว
อืม
มันนิ่มสิเบิดแล้วเขา
ใส่ถ้วยไปเลยข้าวจะกินง่าย
ครับมันยังบ่เหีย
ใส่จานอะ เฮีย
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเมื่อ ใส่ ตับ
เฟี้ยงสงสัยมักเมนูนี่ค่ะเนาะ เอาอยู่บ่ผักชี
เอาครับ
หืม ม่วน <laughs> ลาบบ่เผ็ดพร้อมมื้อนี้ พอดีเนาะ
ครับ วันนี้ลาบไม่ค่อยเผ็ด
บีบบักนาวใส่นิดนึงเปรี้ยว
หรือยังไง
เปรี้ยวนิดนึง
อันนี้ผักเบื่อเป็นแถบเลย
ผักค่ะดี เพราะเบิร์กกะสิมีแต่ผักหนอกนี่ล่ะมันหยาบ
ผักอย่างอื่นก็บ่เหลือค่ะ
แซ่บ
ไม่ใช่
หึ
ทำไม่ใช่ครับ
อิ่มแล้วบ่
ครับ
บ่เบิดซ้ำบ่ กินกับข้าวเนาะกินกับข้าวมันอิ่มไว
อืม เพิ่มเติมอีกหน่อย
อิ่มบ่ลงแม่นบ่
ครับ เสียดายมันแซ่บ
ถ้าน้องเขากัดกินก็กินได้เด้อเนี่ยบ่เผ็ดปานใด
แต่ว่าน่าจะกินน้ำเยอะดอก
กำลังหากินเผ็ด <laughs> มาหน่อย อิ่มแล้ว
อันนี้คำสุดท้ายเลยอ่ะ
แซ่บเลยค่ะ
คำสุดท้ายคำนี้ไง สู้ๆครับแม่ คำครับ เพื่อน
ลาบหมูทางเหนือก็แซ่บเนาะค่ะแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น มันหอมแหม หอมบักแคน
หอม
บ้านเราบ่มี <laughs> เฮ็ดบ่เป็นพร้อม ลาบหมูอีสานก็แซ่บคือกันค่ะ
แซ่บคือกัน
อิ่มแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ